เจ้าขาถ้าจะอ่อนละวนเราสองคนผจญมาเชิญอะไรจะไม่มากมายทางอีกไกลไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อืม
นางสาวชโลธรณแดนสวง ใครเหรอคะผู้กอง
ก็ชื่อนามสกุลยายเพียรนั่นไง
อุ้ยแม่นางฟ้าคนงามนั่นเหรอคะ โอ้ยชื่อก็เพราะนามสกุลก็พริ้ง
นี่ ไม่ได้มาชื่นชมชื่อยายเพียรนั่นนะ เอาชื่อนามสกุลเนี่ยไปหาข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์มาให้ผมด้วย
อ๋อสบายค่ะงานง่ายๆ เอ๊ะว่าแต่ผู้กองไปได้ชื่อนามสกุลเธอมาได้ไงคะ
ก็ ไปเอามาจาก สำนักงานในคอนโด
อ๋อณแดนสวงณแดนสวงก็ต้องแปลว่าณแดนสวรรค์ว้าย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 นี่ ผู้หญิงคนนี้ต้องอินกับการเป็นนางฟ้าจนกู่ไม่กลับนะคะเนี่ยถึงกล้าตั้งนามสกุลแดนสวงขนาดนี้
นี่ ผมไม่ได้ให้คุณมาวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้เลยนะฮะ ไปถามมาเลยนะว่าคนนี้เป็นลูกเต้าเหล่าใครบ้านอยู่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไรแล้วที่สำคัญเนี่ยนะ ไปถามประวัติอาชญากรรมมาด้วยว่ามีหรือเปล่า
อ๋อได้เลยค่ะผู้กอง ง่ายแล้วก็สบายมากเพราะว่าเรามีชื่อและนามสกุลมาครบขนาดนี้รับรองผู้กองจะได้รู้ทุกซอกทุกมุม360 องศา ชโรธรแดนสวง
อ่านแล้วคิดถึงสวรรค์จัง ป่านนี้ท่านพ่อจะหายโกรธแล้วหรือยัง ลูกอยากกลับสวรรค์ ทำไมคุณป้ากลับมาเร็วจัง อ้าว คุณมัดหมี่ นี่คุณไม่ได้ติดอยู่ในลิฟต์หรอกเหรอ
เปล่าหรอก แต่ว่าฉันจำเป็นจะต้องโกหกคุณแม่ เพราะว่าฉันไม่อยากให้ท่านอยู่ใกล้เธอ
คุณทำอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะ การมุสาเป็นการผิดศีลนะ
นี่ฉันกำลังโดนนางฟ้าสั่งสอนเรื่องศีลธรรมอยู่เหรอเนี่ย
ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ คุณอาจจะคิดว่าสวรรค์กับนรกอ่ะเป็นเรื่องไร้สาระ แต่มันมีอยู่จริง ถ้าเธอหมั่นทำความดีแล้วเว้นความชั่ว เธอก็จะได้เกิดมาในภพภูมิที่ดี
ได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์เหมือนเธอใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเธอเป็นนางฟ้าจริงๆอ่ะเธอลงมาอยู่บนโลกมนุษย์ทำไมอ่ะเธอช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
เพราะฉันทำเรื่องไม่สมควรระหว่างเรียนวิชาพรหมลิขิตกับพระกามเทพ ฉันเลยถูกพระบิดาลงโทษให้มาลงมาชดใช้ความผิดบนโลกมนุษย์ เมื่อฉันแก้ไขปัญหาทุกอย่างสำเร็จฉันก็จะได้กลับขึ้นไปบนสวรรค์
ได้ยินกันชัดแล้วใช่ไหมคะนี่นะคะคงไม่ใช่บ้าธรรมดาแต่คงบ้าถึงบ้ามากที่สุดเลยล่ะค่ะ มาเลยค่ะพี่ๆจับตัวไปเลยค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะ
ฟังอยู่นานแล้ว
อะไรกันเนี่ย
ต้องเรียก ต้องเรียก
ปล่อยฉันนะ คุณจะทำอะไรฉันน่ะปล่อยนะ ไม่ขึ้นน่ะโอ๊ยเลยค่ะพาไปเลยค่ะนี่ดีมากค่ะ
จะพาฉันไปไหน
พี่คะพาไปแล้วอย่าปล่อยให้หนีกลับมาได้นะคะเดี๋ยวมาทำร้ายคุณแม่น่ากลัวค่ะน่ากลัวมากเอาเลยค่ะมัดแน่นๆค่ะพี่เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยรัดแน่นๆเลยนะคะ
ฉันไม่ได้บ้านะ ฉันเป็นนางฟ้าจริงๆ
เป็นนางฟ้าจริงๆเหรอ
ปล่อยฉันนะจะพาฉันไปไหนอ่ะฉันไม่ไปอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
สู้ค่ะพี่
มัดหมี
ค่ะคุณแม่
นี่มันอะไรกันเนี่ย เมื่อกี้นี่แม่ไปถามรปภ.แล้วนะเขาบอกว่าไม่มีใครติดอยู่ในลิฟต์นี่
คุณแม่คะ มันมีต้องกราบขอโทษคุณแม่จริงๆนะคะ มันมีจำเป็นต้องโกหกคุณแม่เพื่อความปลอดภัยของคุณแม่นะคะมันมีเป็นห่วงคุณแม่นะคะ
เธอหมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็ยีบ้านั่นยังไงคะคุณแม่คุณแม่ไม่ควรอยู่ใกล้มันนะคะอยู่ดีๆเกิดมันคลุ้มคลั่งทำร้ายคุณแม่เมื่อไหร่ก็ได้นะคะเกิดมันทุบคุณแม่ขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะคุณแม่
มัดหมีนี่เธอ
ค่ะใช่เลยค่ะคุณแม่มัดหมี่ก็เลยโทรเรียกรถโรงพยาบาลบ้านะคะมารับตัวไปแล้วค่ะคุณแม่ดีไหมคะ
หนูชิโร่
ช่วยด้วยช่วยด้วย นี่ฉันไม่ได้บ้านะฉันเป็นนางฟ้าจริงๆช่วยด้วยฉันบอกว่าฉันเป็นนางฟ้าจริงๆฉันไม่ได้โกหก ปล่อยฉันได้แล้ว
ไม่หลบด้วยว่ะ เฮ้ยทำไมไม่หลบวะ
เฮ้ยอยากตายยังไงวะหลบไป
ไอ้น้องอย่าหาเรื่องดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน
เรียกเขาว่าไอ้น้องเลยเหรอ นี่ถ้าเองรู้อายุข้าเนี่ย เองจะหนาว
หน้าอย่างเองเนี่ยนะ รุ่นหลานข้าเลยมั้ง
ถ้าเทียบเวลาบนโลกมนุษย์แล้วเนี่ย อายุของข้าก็น่าจะราวๆสัก400 กว่าปีได้ น่าจะเป็นรุ่นทวดของทวดของทวดเอง
ข้าจะบ้าไอ้พวกนี้จับส่งโรงพยาบาลดีกว่าวะ
400 กว่าปีเหรอ เฮ้ย
กินอะไรเข้าไปวะเนี่ย ไปตัวมันหนักงี้วะเนี่ย
เฮ้ยเลิกเล่นได้แล้ว รีบพาตัวรัศมิชโลธรไปให้นายท่านเร็ว
ได้
เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะนางฟ้าแสนสนคนสวย มีอะไรให้พวกพี่ๆช่วยไหมจ๊ะ
อะไรนะครับแม่ ยายเพี้ยนนั่นโดนจับส่งโรงพยาบาลบ้าไปแล้วเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิ ฝีมือไอ้มัดหมี่ของแกนั่นแหละ นี่ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกจะทำยังไง แต่แกจะต้องช่วยพาหนูชิโลกลับมาให้ได้ เพราะว่าหนูชิโลไม่ได้บ้า
โอ้ยคุณแม่ครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครับ
นี่คอยดูนะถ้าหนูชิโลเป็นอะไรไปแม้แต่ปลายเล็บแล้วก็ฉันจะ โกรธแก โกรธมากด้วย
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ แม่ โอ้ย ไอ้เพี้ยนเอ้ย วันๆหาแต่เรื่องวุ่นวายให้ฉันเนี่ย
ปล่อยเราเดี๋ยวนี้ ไอ้อสูรบ้าปล่อยนี่ปล่อยฉันปล่อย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  บอกให้ปล่อยได้ยินไหม ปล่อย
นี่แกอยู่ทำไมเนี่ยไอ้อสูรหน้าโง่คืนชักช้าเนี่ย นายท่านไม่พอใจเนี่ยข้าจะโดนเล่นงานด้วยนะเว้ย
โอ้ย นี่ข้ารำคาญนางจะแย่แล้วนะพูดกลิ้งกลิ้งกลิ้งอยู่ได้เนี่ย อ่ะ นี่อึ๊บ เดี๋ยวแกเอาไปอุ้มดูบ้างนะอ่ะ
แกนี่มันอสูรขี้บ่นจริงๆเลยนะเรื่องใช้แรงงานน่ะมันต้องเป็นแก ส่วนเรื่องใช้มันสมองเนี่ยมันต้องเป็นข้าเว้ย
เฮ้ย แกก็ไม่ได้ฉลาดข้าสักเท่าไหร่นักนะ เตี้ยหม้อต้ออย่างแกเนี่ย อ้วนดำ ข้าเป่าทีเดียว เองก็เคยได้เป็นร้อยโยชน์แล้วเว้ย โห
น้อย มาหาว่าข้าเป็นอสูรอึ่งอ่างอ้วนดำงั้นเหรอนี่ ถึงข้าเนี่ยจะไม่มีกล้ามเป็นไม้แบบเองเลยนะแต่ข้าเนี่ยก็ถีบยอดหน้าเองทีเดียวเนี่ยก็เด็นไปถึงหิมพานต์เลยนะเว้ย
เลิกผลักเราไปเป็นมาสักทีได้ไหม เราเวียนหัว เอาอย่างนี้แล้วกัน เราจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าใครควรจะเป็นฝ่ายพาเราไปหาอาซูเลส
ก็ดี
ถ้างั้น พวกเจ้าก็ชกหน้าใส่กันคนละหมัด ใครล้มทั้งยืนแสดงว่าเป็นอสูรที่แข็งแกร่งที่สุด
งานนี้เองโดนข้าแน่ไอ้อสูร
หน้าแกเนี่ยจะยุบพหมัดข้า
หนึ่ง 2 3 มีสมุนอย่างพวกเจ้า น่าสงสารอสูเรศเจ้านายของพวกเจ้าจริง
ขอเชิญน้องๆร่วมสนุกกับกิจกรรมนางฟ้าของแม่จากแดนสวง โดยถ่ายรูปตัวเองแต่งตัวเป็นนางฟ้าแล้วเขียนมาว่าวันแม่ปีนี้จะทำความดีอะไรให้แม่ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง www.thaitv3.com ค่ะ
ส่งกันมาเยอะๆนะคะ โอมเพียง
ขอแค่เชื่อในความรัก ขอแค่เชื่อในตัวฉัน ขอให้เชื่อใจกันว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ แม้ว่าฉันไม่เหมาะสม แม้ว่าฉัน
สวมแก้วศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ พวกอสูรร้าย ก็จะไม่สามารถกล้ำกลายน้องได้เลย
เมื่อใดที่ดอกปาริชาติและดอกปาตลีลุ่งโรยไปพร้อมๆกัน ก็ถึงเวลาเทวสุรสงคราม
เสร็จฉันแน่ เรื่องนี้ฉัน